มอนสเตอร่าค่ะคุณผู้ชม มอนสเตอร่าใช้เวลาสองปี กว่าจะสุกงอมกว่านาจะได้กิน วันนี้ได้กินแล้วค่ะ วันนี้วัน วันอังคารที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลิกงานมาก็ถึงบ้านก็หกโมงกว่าๆ ได้กลิ่นโชย ไปแหงนหน้าดูก็เจอว่าเขาสุก แล้วก็ปีนขึ้นไปบนหลังคาค่ะ แล้วก็เอามากินชิม ที่สุดเลยค่ะ ไม่รู้จะบรรยายยังไง มันอร่อยมากๆ มันอร่อยจริงๆค่ะ เนี่ยค่ะ ดูเขาเยิ้ม มันเหมือน กล้วยสุกงอม มันหอม มันหวาน มันโอ้ มันคือสุดยอดอะค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เนี่ยค่ะ มอนสเตอร่านะคะ มันกินได้ค่ะ แต่ว่า มันหายากหน่อยนึง อืม อร่อยมากค่ะ อร่อยมาก อร่อยจริงๆ เออ คุ้ม คุ้มค่ากับ ที่เรารอคอยมันมา ที่หนารอคอยมา สองปีกว่ามันจะสุก นาเองเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาได้อยู่บ้าน ก็เลยไม่ จะว่าไปก็ ดูแลเขาอย่างดีหรือเปล่า มันก็ไม่ใช่หรอกนะ เพราะเราอะแค่รดน้ำใส่ปุ๋ยให้เขา แล้วก็ทักทายตอนที่อยู่บ้านแค่นั้นแหละ แต่ไม่ค่อยได้อยู่บ้านหรอก แล้วก็ก็สุก เขาก็เป็นดอก เขาก็เป็นลูก แล้วก็ก็สุก ให้เราได้ชิม ให้นาได้ชิมในวันนี้ เหลือเชื่อมากเลยนะ นาก็ เนี่ย เนี่ยค่ะ นาก็ไม่คาดคิดว่าจะได้กิน ว่าจะมีโอกาสได้กิน เนี่ยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ มันอร่อยมากๆ เป็นผลไม้มหัศจรรย์จริงๆ ตอนที่ดูใน YouTube นะคะ ก็ยังลุ้นอยู่เลยว่า แอบลุ้นอยู่ว่าของตัวเองเนี่ยสุกมาเนี่ย มันจะเป็นยังไง แล้วมันจะกินอร่อยเหมือนที่เขา เขา เขาทำเป็น เป็น คลิปให้เราดูหรือ ดูหรือเปล่า แต่ว่าพอเอาก็จริง ใช่ค่ะ มันอร่อยมากๆ อร่อยจริงๆค่ะ อร่อยมากๆ หอมมากๆ <laughs> ไม่รู้จะอธิบายยังไงค่ะ มันอร่อยจริงๆค่ะ อร่อยที่สุด อร่อยมากๆ อร่อย หอมหอม